ครับสวัสดี เอฟ ซี เป้ยบักส้มป่อยนะครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปดนละครับพี่น้องนะครับมื้อนี้เพิ่งว่างนะครับ มีโอกาสออกมาหน้านะครับ <laughs> กำลังลกกาครับพี่น้อง นะครับ ลกกา ร่วมแต่ได้ดำหน้านะครับทั้งนี้ฝนร่วมแต่มาครับฝนมาหลา
กามันจะถูกมากเนาะมันหนัก
พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับทุ่งไร่ทุ่งนา
ขาดอ่ะมันหลายเลย
นี่ร่วมแต่ดำแล้วให้ใหญ่
บ่เอาโลดเกรงใจย่านเจ้าได้น้อย
<laughs> อืม นะบ่ได้ออกมาหน้าโดนแล้ว เลาะเบิ่งก่อน อุปกรณ์ตุ่มเอียน บ่ได้ใส่เลยปีนี้บ่ว่าง นี่นะครับตุ่มเอียนหมานผมนะครับตัวนี้ เพิ่นบ่ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่นี่จนเหี่ยวเบิดไหม หน่อไม้ ผมบ่ได้ออกมาหน้าประมาณสองเดือนแล้วครับพี่น้อง <laughs> ยากหลายครับช่วงนี้ติดภารกิจนะครับ เปิดร้านขายเคปนะครับขายชาขายกาแฟนะครับ อยู่ เขมราฐ นะครับช่วงนี้แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะนะครับ บ่ได้อัปเดตร้านให้เบิ่งเลยนะครับ ก็เลยบ่ได้ออกมาหน้าจักเทื่อ <laughs> พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นสักครับพี่น้องผมปลูกไว้ ประมาณสามปีแล้ว ต้นสัก ปลูกเห็นบ่ สามปีมันสิต้นใหญ่ส่ำใด โอ้ไฟตัวนี้น้ำเต็มเลยตัวนี้ อืม แต่เก่ามาใส่เบ็ดแล้วนี่แถวนี้ <laughs> นี่ครับพี่น้องต้นสัก <laughs> นะครับต้นนี้ยังพันใหญ่ปานใดนะครับนี่ อันนี้ประมาณใหญ่ส่ำแขนนะ นะครับ ต้น โอ้บ่ได้ตัดหญ้าถึงขั้น เฮ้ย ต้นที่ใหญ่แล้วก็มีครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ เดี๋ยวต้องมาตัด แต่งกิ่งงามันแหละ นี่ต้นนี้ใหญ่เลยนี่ ไอ้สัก อู้ นะครับ ใหญ่แล้วนะครับนี่ต้นนี้ โอ้บักนาวดกตัวนี้ บักนาวดกเลย บ่ได้ออกมา สองเดือนบักนาวดกเลยไหม <laughs> หลายๆนะครับ เดี๋ยวเก็บเอาเมื่อน้ำบักนาว เพราะว่าอยู่ร้านนี่ขายชาบักนาวน้ำนะครับ ชามะนาวนะครับ เดี๋ยวเก็บเอาบักนาวไปเฮ็ดชามะนาว <laughs> นะครับส่วนนี้คือดำแล้วล่ะครับพี่น้องนี่ให้นี่นะครับ ให้นี่ประมาณเอ่อไร่กว่าๆนะครับ เฮ็ดให้หน้าให้ใหญ่นะครับ ประมาณไร่กว่าๆเกือบ เกือบเกือบสองไร่พุ่นละนะครับให้นี่ เหลือทั้งพี่ครับพี่น้องพี่ยังไม่ทันได้ดำเลยนะครับ กำลังโลกาอยู่นะครับ นี่ทางนี้นะครับ ทางนี้ยังไม่ทันดำเลยครับพี่น้องนี่ นะครับส่วนทางนี้นะครับ นี่ ก็มีน้ำพอได้ดำอยู่ครับ ฝนมันแต่มาเนาะนะครับ ปีนี้ ฝนมาหลานะครับคือคือทุกปีแหละครับทุกปีกับฝนมาหลาคือกันฝนมาสาเนาะนะครับ เด็กๆทำอะไรกันนี่
เย็น
เล่นเกม โอ้ วีทำอะไรลูก
ดูนี้
ดูนี้เหรอโอ้เล่นเกม เด็กหน่อยบ่ได้ไปโรงเรียนนะครับมื้อนี้ วันอาทิตย์ <laughs> เอามาเบิ่งส่วนทั้งพี่ครับพี่น้องนี่ อืม ต้นบักพร้าว กำลังใหญ่กำลังงามนะครับ ปลูกสองปี ต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่ เพียลงบางหนึ่งนี่ครับ เพียลงเดี๋ยวนี้เศร้าแล้วนี่ นะครับ นี่ช่วงนี้เพียลงมันในช่วงนี้นะครับ แต่นี่เศร้าแล้วนะครับ กำลังงามเลยนะครับเนี่ย บ่ได้ออกมาหน้าเกือบสองเดือน <laughs> โอ้ยครับพี่น้อง นะครับบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งเลยนะครับบ่ได้ไปใส่เบ็ดเลยนะครับช่วงนี้ แต่เก่าผมสิเฮ็ดคลิปใส่เบ็ดเนาะนะครับ ช่วงนี้บ่ว่างก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปบ่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับ บ่เขียบ อ้าวนะครับ พอดีลุงกับป้าเพิ่นมาโลกาให้นะครับพี่น้อง นะครับ ว่าสิจ้างคนดำนามื้ออื่นนะครับ <laughs> อ่ะนะครับผมจังใดก็ฝาก ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าแล้วนะครับช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปก็ ก็ยังฝากให้พี่น้องติดตามคือเก่านะครับ ฝากเป็นกำลังใจคือเก่านะครับเดี๋ยวว่างๆสิกลับมาเฮ็ดคือเก่านะครับพี่น้อง นะครับ แต่ว่าช่วงนี้พักซะก่อน <laughs>